หญ้าตามทุ่งนากับฟาง
ครับ
หัวอาหารนะครับ
ไม่ใส่ครับ
ไม่ใส่ทำไมครับพี่
ครับ เพราะผมเลี้ยงธรรมชาติครับผมไม่ได้ทำงานไม่มีเงินเดือนไม่มีเงินซื้ออาหารเราเลี้ยงให้แต่เขาอิ่มเขาก็อ้วนได้ครับ
โอ้ผู้ชมครับโอ้เยี่ยมมากเลย
เพราะ
ง่ายๆคือแม่พันธุ์ตัวนี้นะครับ
ครับ
ให้ลูกมาแล้วก็คือลูกของทองก้า
ครับ
แล้วลูกทองก้าก็ผสมเรียบร้อยแล้วได้หลานมาเนาะ
ครับ
ได้หลานมาเป็นตัวนี้นะผู้ชมครับ เนี่ยหลานเนี่ยนี่นะผู้ชมครับโอ้สวยจริงๆครับหลานนี่ สวัสดีครับผู้ชมวันนี้มาเยี่ยมชมคอกวัวบ้านๆนะผู้ชมครับ พี่เขาไม่มีงานประจำนะผู้ชมครับมีแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวพัฒนาสายพันธุ์วัวเป็นของตัวเองนะผู้ชมครับเราไม่มีงานทำนะครับไม่มีเงินซื้อหัวอาหารให้วัวเราก็เลยคิดว่าเราทำยังไงก็ได้นะครับให้วัวกินอิ่มแล้วก็อุดมสมบูรณ์ที่สุดนะผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเลี้ยงวัวของพี่เขาแล้วกันนะครับสวัสดีครับผม
ครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
บ้านแกใหญ่ครับ
ตำบล
ตำบลแกใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อโด้ครับ
ชื่อโดเนาะ
ครับ
โอเคครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับ สาเหตุที่เราซื้อวัวตัวนี้มาเป็นแม่เริ่มต้นเพราะว่าอะไรครับ
โครงสร้างลักษณะโครงสร้าง
เน้นโครงสร้างเลย
ครับ
คือถ้าผมจะซื้อแม่พันธุ์วัวน่ะถ้าผมไม่มีความรู้เลยก็ซื้อโครงสร้างใหญ่ไว้ก่อน
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมพี่
ครับ
อ๋อพอเราซื้อโครงสร้างใหญ่ปั๊บเนี่ย
เรามาขยายผสมเทียมขยายพันธุ์
ขยายคือผสมเทียมเอา
ครับ ใส่เชื้อราคาดังๆอ่ะ
อ๋อใส่เชื้อดีๆที่เขานิยมกัน
ดีๆ ใช่ครับ
โอเคครับผู้ชมครับสาเหตุที่พี่เขาซื้อวัวตัวนี้มาเพราะว่าหนึ่งนะครับผู้ชม โครงสร้างมันใหญ่เนาะตอนนั้นพี่ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
55,000แม่ท้องซื้อแม่ท้องมา
55,000 แม่ท้องมาแล้วก็มาผสมเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนี้ผสมมาออกมาเป็นนี่คือลูกของเขา
ใช่ครับ
ตอนนี้ผสมอะไรมาครับพี่
ผสมลูก ทองก้าเลือด100
ทองก้า
ครับพ่อพันธุ์เขาชื่อทองก้า
ลูกของทองก้า
ครับ
แล้วตอนนี้มีลูกยังครับ
นั่นแหละพอลูกออกมาก็ได้ตัวนั้นลูกของ ผมก็ลืมนะใบมัน
อ๋อคือเอาง่ายๆคือ แม่พันธุ์ตัวนี้นะครับ
ครับ
ให้ลูกมาแล้วก็คือลูกของทองก้า
ครับ
แล้วลูกทองก้าก็ผสมเรียบร้อยแล้วได้หลานมาเนาะ
ครับ
ได้หลานมาเป็นตัวนี้นะผู้ชมครับ เนี่ยหลานเนี่ยนี่นะผู้ชมครับโอ้สวยจริงๆครับหลานนี่แต่ว่าจำชื่อพ่อพันธุ์ไม่ได้เนาะ
มันมีใบอยู่แต่ลืมครับ
โอเคไม่เป็นไรครับพี่ตอนนี้ท้องอยู่หรือเปล่าครับนี่หลานนี่
ท้องครับ
ท้องหมดแล้วเหรอครับ
ราวๆ2 เดือน
อ๋อผสมอะไรครับ หลานนี่
<laughs> มัน ว่าลูกตัวนี้มันไหน มันตัวผู้เนาะ
ครับ
แล้วมันก็
ทักหมดเอง
ทับกันข้างใน
โอ้โหเรียบร้อยเลยอ๋อ
มันว่าโอ้เสียดาย
โอ้โอเคครับผู้ชมครับคือตอนนี้ต้องใช้คำว่าเลือดชิดเนาะ
ครับ
โอ้พลาด
พลาด
ทำไมถึงพลาดได้พี่
เพราะ มันผมไม่อยู่น่ะ ผมปล่อยคอกไว้งี้เนาะแล้วก็เป็นสัตว์
ครับ อืม
เสร็จ ผมก็ตอนเย็นมาเอ้าทำไมตัวนั้นมันปีนแล้วตัวผู้มัน ขึ้นปีน
อืม
สักพักไปผ่านไปผมนับวันเนาะ
ครับ
ตั้งแต่ที่มันเป็นสัตว์ปุ๊บ อีก20 วันมันก็เงียบไปอีก
อ๋อ
แล้วก็อีก20 วันอีกมันก็เงียบอีกน่าจะติดแต่ตัวผู้
อ๋อ โอเคครับผู้ชมครับคิดว่าน่าจะติดเพราะลูกในคอกนี่แล้วโอ้ความโชคดีบนความโชคร้ายนะผู้ชมครับโชคดีก็คือติดแน่นอนโชคร้ายก็คือเป็นเลือดน่าจะเป็นเลือดชิดเนาะ
ครับ
โอเคนี่คือสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิด
ใช่
แต่ว่ามันเกิดไปแล้วก็ต้อง ทำใจนะพี่เนาะอยู่กับมันให้ได้แล้วกันนะครับ
ทำใจครับ
นี่คือรางอาหารนะผู้ชมครับต้องใหญ่ขนาดนี้เลยใช่ไหมพี่
ครับ
สังเกตว่าผมไปหลายคอกแล้วนะ รางอาหารจะใหญ่หมดเลย
ใช่ครับ
พี่มีแนวคิดยังไงกับรางอาหารใหญ่ๆครับ
เพื่อความจุ
ใส่ได้เยอะ
ใส่ได้เยอะ แล้วก็ปริมาณวัวเรามีแต่ตัวใหญ่แล้วก็ต้องให้อิ่ม
ให้อิ่ม
ครับ
คือถ้าใส่ทีเดียวก็จบเลย
ใช่ครับ
โอเคครับผู้ชมครับแล้ววัวที่นี่ให้กินอะไรบ้างครับพี่
กินธรรมชาติอย่างเดียวครับหญ้าตามทุ่งนากับฟางที่เราเก็บไว้แค่นั้น
หญ้าตามทุ่งนากับฟางหัวอาหารนะครับ
ครับ ไม่ใส่ครับ
ไม่ใส่ทำไมครับพี่
ครับ เพราะผมเลี้ยงธรรมชาติครับผมไม่ได้ทำงานไม่มีเงินเดือนไม่มีเงินซื้ออาหารเราเลี้ยงให้แต่เขาอิ่มเขาก็อ้วนได้ครับ
โอ้ผู้ชมครับโอ้เยี่ยมมากเลย
เพราะเรา
พี่
ผมไม่ได้ทำงานไม่มีเงินเดือนครับ
คือพี่ไม่มีเงินเดือน
ครับ
คือเงินก็คือจากวัวถูกต้องไหม
ใช่ครับ
แล้วสิ่งที่พี่บอกว่าเราไม่มีงานไม่มีเงินไปซื้อให้เขาเนี่ย
ครับ
แต่พี่บอกว่าเราทำไงให้วัวอิ่มครับพี่
ต้องหาหญ้าหาฟางให้ได้ให้เขาอิ่มทุกวัน ครับ
แล้วมันจะอ้วนอย่างนี้เลย
ใช่ครับก็นี่ผมไม่ได้ใส่อาหารก็ดูวัวแต่ละตัวครับ
เนี่ย
นี่ผมไม่เคยเลี้ยงอาหารนะครับ
ไม่เคยให้กินหัวอาหารเลย
ครับธรรมชาติล้วน
แล้วก็อ้วนอย่างนี้ทุกตัวเลย
ๆครับ
โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ
ตั้งแต่เลี้ยงมาผมไม่เคย
ไม่เคยลงทุนสักบาท
ใช่ครับแต่ บำรุงถ่ายพยาธิผมฉีดตลอด
อ๋อเราเน้นการบำรุงถ่ายพยาธิอ๋อแสดงว่าจากนี้ไปคนที่จะเลี้ยงวัวเนาะ
ใช่ครับ ครับ
จะต้องดูคลิปพี่เนาะ
ครับ
คือหนึ่งอะ เราไม่มีเงินเดือนงั้นเราจะไปสร้างภาระให้เราเนาะ
ใช่ครับ
เราก็ให้มันกินธรรมชาติแล้วก็ให้กินให้อิ่ม
ธรรมชาติ ใช่ครับ
โอ้เนี่ยผู้ชมครับบางคนก็มัวแต่หนักไปทางหัวอาหารเนาะ
ครับ
อันนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะผู้ชมครับมันเป็นความคิดแล้วก็แนวคิดแล้วกันนะผู้ชมครับ ก็อยากให้พี่น้องเกษตรกร ประหยัดต้นทุนเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ฟางกับหญ้านี่ก็ถือว่า
โอเค
เพราะว่าวัวควายเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องนะพี่เนาะมันต้องกินหญ้ากับฟางเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะครับแต่ถ้าใครจะเสริมอาหารก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าหลักๆเราอยากประหยัดก็ทำอย่างนี้แล้วกันนะครับ
ใช่ ใช่
สาเหตุที่พี่ยังไม่ขายวัวเพราะสาเหตุอะไรครับพี่
ไว้เป็นแม่บล็อกครับเพราะ สายพันธุ์ที่ผมคัดมาผสมมาคือเลือดสูง
อ๋อเราก็อยากเก็บไว้เป็นแม่บล็อก
ครับ
ส่วนคอยขายลูกมัน
ครับ
โอเคครับผู้ชมครับ
ถ้าลูกตัวเมียมาเราก็เก็บไว้อีก
เก็บไว้อีกจะขายเฉพาะเพศ
เพศผู้
อ๋อ สิ่งที่ทำอยู่นี่เขาเรียกว่าความสุขไหมพี่
ใช่ครับ
มันเป็นความสุขไงบ้างครับ
ความสุข เพราะชีวิตที่สุขสบายอ่ะไม่ต้องไป ซีเรียส
อ๋อ
อยู่กับสัตว์เราเลี้ยงดูเขาก็ สบายแล้วครับแค่นี้แหละ
มีความสุขแล้วใช่ไหมครับ
มีความสุข
โอเคครับผู้ชมครับแต่คอกผู้วัวพี่นี่แห้งเลยเนาะ
ก็ปล่อย
ทำอะไรบ้างไหมครับ
ไม่ครับเดิมเดิมเลยอยู่เดิมเดิม
แล้วทำไมมันแห้งเลยพี่หรือว่าวัวน้อย
วัวน้อยแต่ก่อนมันเยอะแล้วอู้แฉะตรงนี้แฉะหมด
อ๋อก็คือแต่ก่อนวัวเราเยอะ
ครับ
มันก็เลยแฉะพอ
หกตัวตอนแรก
หกตัว หกตัวนี่ทำให้คอกแฉะได้เนาะแต่ถ้าสี่ตัว
ได้ครับ พอดีพอดี
พอดีเนาะ ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับพี่
ใส่ฟางครับ
ใส่ฟาง
หลังจากที่เอาวัวไปผูกแล้วเอาเข้าคอกเราก็ต้องใส่ฟาง
อ๋อคือเราเอาวัวไปผูกด้วย
ใช่ครับ
ทำไมต้องผูกวัวพี่
ก็ออกบ้าง มันอยู่ในคอกเยอะเกินก็ให้มันเดินออกกำลังกายบ้างสักพักก็ตั้งแต่สมมุติถ้าเราออก8 โมงเที่ยงเราเอาข้าวอะไรสมมติ
อืม
เราก็เอามาใส่ฟางให้เขาอยู่ในคอกอย่างเงี้ยครับ
ก็คือให้วัวได้เดิน
ครับผม
อันนี้เป็นสูตรสำเร็จเลยไหมนี่
ครับผม
ระหว่างวัวอยู่ในคอกกับวัวได้เดินนี่พี่ว่าไหนมันดีกว่ากัน ในความรู้สึกพี่นะ
ถ้าวัวอยู่ในคอก มันต้องให้กินอิ่มแล้วก็ถ้ามันต้องออกเดินบ้างเลยครับ
คือสำคัญต้องได้เดินเลย
วัว ใช่ครับต้องออกได้เดินเหมือนกับฟาร์มใหญ่นะครับมีที่โล่ง
อ๋อมีที่โล่งเนาะเราไม่มีที่โล่งเราก็ผูกเชือกเอาถูกต้องไหมพี่อ๋อปรับเปลี่ยนเขา
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
ก็คือฟาร์มใหญ่เขามีพื้นที่รั้วกว้างรั้วรอบขอบชิดเนาะ
กว้าง ครับ
ของเราไม่มีเราก็ผูกเชือกเอาอย่างน้อยก็ขอให้มันได้เดิน
ใช่ ได้เดินบ้างครับ
สำคัญเลยใช่ไหมครับ
ได้ออกแดดรับแสงแดดรับวิตามินดีจากแสงแดด
โอ้ได้รับวิตามินดีจากแสงแดดนะโอ้เยี่ยมไปเลยครับผู้ชมครับไม่ค่อยได้ยินคำพูดนี้จากคนเลี้ยงวัวเท่าไหร่นะผู้ชมครับ
ครับ
ข้อของพี่นี่ ถือว่าโคตรง่ายเลยนะใช้คำนี้นะ
ครับ
ยูคา
ครับ
ทำไมถึงใช้ยูคาพี่ไม่ใช้อะไรเหมือนเขาล่ะ
ทนแข็งให้แต่อยู่ในร่มอย่าโดนน้ำแค่นั้นแหละครับ
ทนแข็ง
ครับ
ให้แต่อยู่ในร่ม
ครับ
คือถ้าสร้างอยู่ใช้คอกวัวเป็นยูคานี่ ยึดหลักการนี้เลย
ครับ
ทนแข็งให้อยู่ในร่ม
ครับถ้าโดนน้ำเขาผุทันทีอยู่ค่ะ
ครับผม แต่ถ้าโดนพวกปัสสาวะวัวอะไรก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
แต่สำคัญอย่าให้โดนน้ำอย่าให้โดนแดด
ใช่ครับ ปลวกก็ขึ้นไม่ได้เพราะมีขี้วัวเยอะ
อ๋อ
ปลวกไม่กินหรอก
ใช่ใช่ เยี่ยมเลยผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นแนวคิดนะครับวิธีการประหยัดต้นทุน
ง่ายๆเนี่ย
คือใครอยากประสบความสำเร็จเนี่ยยึดหลักของพี่เลยเนาะ จับสัตว์ให้แม่นคอกวัวราคาประหยัด
ครับ
เนาะแล้วก็ต้นทุนอาหารราคาประหยัดโอ้
ใช่ครับ มีเวลา
มีเวลาโอ้ผู้ชมครับ
ใช่ครับ
นี่คอกวัวบ้านเนี่ยสอนเราได้เยอะเหมือนกันเนาะ
ครับ
โอ้ผู้ชมครับเราเจอสัตว์วัวเข้าให้แล้วกันนะครับ ไม่มีผิดถูกนะครับมีว่าถูกใจหรือไม่ถูกใจแค่นั้นนะพี่เนาะ
ครับ
โอเคครับ สุดท้ายนี้นะครับอยากให้พี่ฝากข้อคิดดีๆถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับเราต้องทำไงบ้างถึงจะมีความสุขแบบนี้ครับ
ครับต้อง มีเวลา มีเวลาให้กับสัตว์ที่เราเลี้ยง
ครับผม
ก็ต้องดูแลเอาใจใส่เขา ครับ ก็ฝากถึง คนผู้ที่อยากเลี้ยงสัตว์นะครับต้อง
ครับผม
เอาใจใส่จริงๆครับต้องมีเวลาให้เขา
ครับผม
ครับ
ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับผม
โอเคครับผู้ชมครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันคอกหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ